คำใสลานปู่ปริจิตร
ป้าคำใสจะให้พรค่ะเดี๋ยวจะ
แล้วก็ช่องสาว
เหน็บ
จ้ะ
ปาน
ไมค์ก่อน
กกมะกอกหรือกกมะตูมกกมะตาลกกมะมี่
<coughs>
อืม
กกมะเขือพวง
มาพี่มาอยู่ฝั่งนี้ไปถ่ายอะไรข้างหลังนะพ่อฝือ มาถ่ายข้างหน้า
อ้าว อ้าว ๆ ค่ะ อืม
อ่านะคะเพื่อนก็อยากได้กล้องนะคะเรียกคิดว่าเราไม่ได้กล้องนะ
<coughs> โอ้โฮ
<laughs> อ่าลุงหวางก็มาด้วย
เอาให้
สาวปานว่าจะมาหาว่าคิดถึงว่ะ
จ้า ป้าหน่อยกนกวานเพื่อนมอบสิ่งนี้นะคะให้ป้าคำใสนะคะหนึ่งพันบาทนะคะ
โอ้โฮ
โอ้โห
ขอบใจมาก ๆ นะคะนี่ค่ะ
โชคดีโชคหมาน
เอฟ ซี ของพี่
โอ้โฮหา
นะ
นุวัฒน์นะคะ
กี่วันนี่ถึงจะ ได้นี่
ทำยูทูบ
โอ้บางคนตลอดชีวิตก็ยังไม่ได้
ครึ่งเดือนก็ไม่ได้นะ
อา ทำยูทูบ สาม เดือนก็ยังไม่ได้นะคะ
จริงเหรอของป้าคำใสนะ
หนึ่งพันบาทนี่ก็ คุณอะไรนะ
คุณกนกวรรณค่ะพี่หน่อยป้าหน่อย
กนก กนกวรรณนะคะแล้วก็พี่หน่อยเนาะ
ค่ะ
พี่หน่อยคือกนกวรรณนะคะ
อันเดียวกันอ่ะใช่นะชื่อเล่นชื่อ
ก
นามสกุล
็ เอาเงินฝากมาให้ป้าคำใส หนึ่งพัน บาท ขอให้กลับไปหา อ่า คุณหน่อยหรือกนกวรรณนะคะ หมื่นเท่าล้านเท่านะคะ ขอให้หันซ้ายก็ขอให้เงินมา หันขวาก็ขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาหนี้ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้านนะคะ มือสองข้างของคุณหน่อยหรือกนกวรรณจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ปากน้อยๆของคุณกนกวรรณนะคะ คุณหน่อยพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ให้เงินค่าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน ครอบครัวของคุณหน่อยและคุณกนกวรรณขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป ด้วยเทินนะคะ
สาธ
สาธุเป็น
ุ
เอฟ ซี ของพี่นวัดนะพี่นวัดโทรบอกให้
สาธุ
จ้ะ
มอบให้นะคะต้องขอขอบคุณพี่นวัดด้วยนะคะ
โอ้ ก็ขอบคุณมากนะคะ
อ่า
พี่อนุวัฒน์ที่เป็นสายบุญขอให้พี่ก็ทำมาค้าขายขึ้น ขอให้หน้าที่การงานการเงินลื่นไหล ตลอดปีตลอดไปทำมาค้าขายขึ้นด้วยนะคะ สาธุสาธุ
สาธ
นะคะ ที่เป็นสะพาน
ุ
สาธ
นะคะ
สาวปานด้
ุ
จ้ะ
วย
จ้ะ
ขอให้เงินหลั่งไหลภัยพัดเข้าเหมือนหาฝนเด้อ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปด้วยเถิน
สาธ
เออร้องหนึ่งเพลง
ไหุนๆก็ได้อวยพรแล้วอวยพรให้ลุงหวางด้วยหรือว่าจะร้องเพลง
อ้าวลุงวาง
สาธุลุงหว่างก็
<laughs> วันนี้
ครับ
ด้วย
จะ
ครับ
การ
นับ
ให้ร้อง
ร้องเพลงนะครับให้พรด้วยการร้องเพลง
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้หมดถูก เอ่อ หมดทุกข์ หมดสุข หมดโรค หมดภัย นะคะ เสนียดจังไรอัยู่ที่ตัวลุงหว่างก็ให้มันหายไปกับสายลม
คร บ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้มีโชคมีลาภ
สาธ
ขอให้เงินหุลั่งไหลภัยพัดหาเจ้า แล้วขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไป คิดอะไรขอให้ส่งความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ
สา
สาธ
ธุ
อ่า มีแต่
ุ
สาธุ
คนรวยๆเนาะ
อืมเรามีแต่
สัพพะเคราะห์
ก็
คนรวย
สัพพะโศกสัพ
สู้ต่อไป
สัพพะโรคสัพพะภัย
พะโรคสัพพะภัย
ภัย
สัพพะเคราะห์
สัพพะเคราะห์สัพ
ๆนี่แหละเอฟซีรัก
สัพ
พะเคราะห์
อะไร
เราเขาก็เมตตาเราย่าคำใส
จันไร
สัพพะเนียดจันไร
เอ้ยเนี่ย
ไม่อยากก็สัพพะเคราะห์อย่าง
ให้มันหาย
กว่า
ว่า
ไปกับฮะ
เนาะ
อ้าวสัพพะเคราะห์
พูดถึงเงินหนึ่งพันบาทนะไม่ใช่เรื่องน้อยนะกว่าจะได้
สัพพะ อะไรเนี่ยโอ้
อ่า
นะ
ลืม
เงินพัน
ห้าเดือน
เหมือนกัน
บาทนี่ป้าคำใสหากี่วันถึงจะได้นี่
เออ
ใช่
ไม่ใช่ว่าน้อยๆเด้อ
นั่นแหละ
โอ้ย
ยูทูบกี่
โอ้สิบ
อ่า
เดือนออก
วันก็ไม่ได้อาหารนะ
ยูทูบกี่เดือน
ห้าเดือน
ห้าเดือนก็บ่ได้
ห้าเดือน
เออ
ห้าเดือน
พันหนึ่ง
นั่นแหละ
ก็ได้ตั้งแต่นู้นล่ะ
ที่เขาอาศัยค้าขายเอาเนาะ
อ่าทำไม่เก่งเออ ค้าขายก็มี เอฟ ซี นั่นแหละสนับสนุน
นั่นแหละ
แล้วก็โอ้ย
เอาดูเลขดูเลข
คิด ดูเลขเหรอคะ โอ้ย จะเอาไปเนาะ
<laughs>
เจ็ด อะไรนะ เจ็ดหกบ่ สาปาน
ออกแล้วเมื่อคืนถ้าเจ็ดหกเจ็ดหก
ไหนไหน
เจ็ดหกออกแล้วโอ้ยน่าจะเอาให้เมื่อวานนี้เนาะ
เอามาดู
<laughs>
เมื่อวานนี้ออกแล้วบ่
ไหนไหน
วันเห็นผู้เฒ่ามาหาอีก
เมื่อคืนนี้ลาวออกแล้วห้าเจ็ดหก
มันเห็นผู้เฒ่าบ่
อืมมาหา
ไม่ใช่หรือฝันหรืออะไรเจ็ดเจ็ด
ไหน
หรือ
อ่า
ไหนดูหน่อย
หกเจ็ด
ฝันว่า
ดูหน่อย
คนที่อ่าเสียอ่ะ เมียกำนันน่ะ ว่าเห็นก็มีกองข้าวเล้าข้าวแล้วก็ปีนขึ้นไปป้าคำใสน่ะ ปีนขึ้นไปก็
เหรอ
ลงมาก็เอาเท้าแล้วก็เอาปู
ศูนย์เจ็ด
ปูก็หนีบมือแล้วก็ลงมา ลงมาแล้วถามว่า
อู อูก็แปะ
อายุเท่าไหร่เจ้าเดี๋ยวนี้น่ะอ่า
อืม
อืม
อ่าป้าดุล โอ้ยเจ็ดสิบปี
เหรอ
เออ
เออ ก็เลยจะซื้อ อ่า เลขเจ็ดสิบดู
คนแก่ก็เก้าก็เก้าเจ็ดศูนย์
ถูกต้องว่าจะซื้อ
เก้าศูนย์เจ็ดจัดไป
จัดไปนะคะ
นี่แหละนี่มันมาแล้วเนี่ยศูนย์เจ็ดหก
อ่าจบแล้วเนอะ
ศูนย์เจ็ดหกเนี่ย
นั่น ศูนย์เจ็ดหกเลยตัวนี้น่ะ
เออ นั่นน่ะ
อื
เออ ใช่เลย
ม ใช่
โอ้ป้าคำใสเนี่ยเขามอบโชคให้เลยแหละโอ้โห
ตรงเป๊ะเลยนะคะ
เอาออกเรียกออกอีกบ่เห็นบ่
เหนือ
อืมนั่นแหละ
ออกก็
เห็นเห็นออโต้เก้าแห่ง
ตรงเลย
โอ้ย จะเอาข้างบนอันนี้
คนมีถือ
โอ้
หกเก้าสอง
เออ เออ
หยิบ
จะเอาข้าง ข้างบนนะคะลอตเตอรี่
สัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์สัพพะเคราะห์เสนียดจังไร
จันไร
พระวันตุเม
นั่นไม่ยังวะ
ให้หายไป
พระวันตุเต พระวันตุอะไร
กับ อะไรอย่างก็หายไปกับไฟบ่
วันตุ
เคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วัน
ตี เดือนเคาะวัน
โอ้ย
เดี๋ยว
เคาะ
มัน
มันอย่างนี้
ปีเคาะเดือนขอให้เคลื่อน
มันนานแล้วเลย
ขอให้หาย
มันนานแล้วเลยมันก็ลืม
เคราะห์วันเคราะห์ปีคอยเคลื่อนเคราะห์เดือนคอย
คลาย
คอยคลายเคราะห์วันคอยหาย
เอามาที่เราเมื่อคืนอ่ะ
ไปกับสายลม เก็บว่าจะตำอันนี้
ไปกับอย่างน้อง
ไปส่ง
ตำ
ตำ
มะละกอ
พูที่คือกิน
ตำโพธิเคสกินแล้วไหม
โรงเรียนกลับมากินข้าวครับ
ตำแหละ
เออ
ย่า
โอ้ยยังกินน้ำ
ตำแล้วในถ้วยนะกิน
ตำมันนี่บ่
ตำนั่นแหละก็ว่าจะมากิน
นะครับคลิปนี้
โอเคค่ะก็
กับข้าวแต่
ก็
สำหรับคลิปนี้
ไม่หิวข้าว
นะครับหลังจาก
ไลน์นี้สัปปันก็จะขอ
นะครับ
มามาใหม่
ผู้ใหญ่ใจดีมี
เอาใหม่มา
ไปโรงเรียน
น้ำใจนะครับ มามอบ
อย่าลืม
กลับมา
โอ้ยลืมแล้ว
มามอบโชคมอบลาภนะครับให้ป้าคำใส
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
ลานปู่ปริจิตนะครับ
สัปปันก็
สาวปานก็มา
จำปา
เพื่อเป็น
มอบ
ดง
ทุนต่อในการ
อ่าเงินให้หนึ่งพันบาทนะคะ
นะคะขอบคุณนะช่องจาก
ใช้ในประจำวัน นะครับก็
เออขอบคุณมากเลยนะคะ
ก็เลยคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ
ป้าหน่อยนะคะก็ ขอขอบคุณป้าหน่อยนะ
กนกวรรณแล้วก็คุณ
ตอนนี้
ขอบคุณจากใจนะคะ
หน่อยเนาะ
ที่เมตตาแม่คำใสนะคะ แล้วก็ ช่วงเย็นนะคะ ก็จะให้นะคะนางรำนะคะเก้านางรำนะคะรำนะคะ ช่วงเย็นนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ ขอสวัสดีค่ะ
ก็มี ผ้าถุงนะคะ ถ้าใครอยาก ถ้าใครสนใจผ้าถุงลายขอนะคะ มีสี สีอะไรสีม่วงนะคะ แล้วก็สีชมพูนะคะ
ก็ ขอขอบคุณนะครับคุณอนุวัฒน์นะครับศูนย์หนึ่งชาแนลนะครับที่เป็นสะพานบุญและก็รวมทั้ง
แล้วก็มีเสื้อ ด้วยนะคะ
คือไม่ได้พูดกิน
สาวปานกกอกนะครับนำโชคลาภ
ยังยังไม่ได้กินมันยังว่าตำเลยว่าเยอะเลยกิน
นะครับมามอบ
คนซีมันสักหน่อย
กินเลย
ให้ แม่
ว่าจะกินกับข้าวนะคะตำตะไคร้แต่
คำใสหรือป้าคำใสลาตรีปริจิตนะครับ
มาแล้วก็กินน้ำแล้วก็อิ่มมันเหนื่อย
เพื่อ
เนาะมันร้อนนะ
ไว้
แล้วก็เออเหนื่อยร้อน
นะครับ ใช้จ่าย
แล้วก็มี ผ้าคามนะคะ
ใน
ชุดผ้าคามสามร้อยพร้อมส่งชุดผ้าขาวม้า
ประจำวัน ก็ขอให้
แล้วก็มีเสื้อสีขาวนะคะ
ทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี
สีเหลืองสีขาวนะคะ
ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
แล้วก็มีเสื้อสีน้ำตาลสีเลือดหมูนะคะมี กางเกงกระโปรงผ้าสบายนะคะเดี๋ยวจะ
อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเงินไหลนองทองไหลมา
หา ผ้าสบายให้เขาก่อนนะคะ
ครับ เศรษฐีร้อยล้านทุกทุกคนนะครับรวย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 กันทุกคนนะครับสาธุ
<coughs>
สาธุ
เอวังโดยประการฉะนี
แห้งแล้วก็อันนี้ก็ชุด
้
สาธ
อ่าอันนี้ผ้ามัดหมี่นะคะ
ุ
ว่าไป
ผ้ามัดหมี่
อืม
เราฟังอยู่คือเรา
แล้วอันนี้เสื้อผ้า
แล้วหูอะไรเหมือนกัน
ช่องนี้เป็นบ้าบ่เราว่า
ขาวม้าหมักโคนนะคะสวยสวยนะคะ
ก็แห้งเยอะครับบู
สองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะคะเสื้อผ้าถุงนี้หกร้อย
อืม เขาจะนั่ง
เด้อเด้อ
พร้อมส่งนะคะก็ขอบคุณมากนะคะ
เขานั่งก้มนั้นเขาก็ไอ้รูปหูไม่ใช่เลย
เออเพิ่งเด้
เหลือเยอะอยู่นะคะ
อไว้เราปล่อยนะ
เอากินโลด
ไหวเร็วเลย
ลืมแล้ว
โอ้
เออ
ก้อนแถมเลย
ไหว
ออน
ได้แล้วบ่โลดได้เลย
ก็ มีกระโปรงกางเกงนะคะ
ไว้โลดเข้าเดียวเลย
คือโอ้โห
รหัสไวไฟอยู่นี่แหละ เขาไปปุ๊บ พระเจ้าเดินเขาเลยไวไฟนะ
ได้ อ่าเดือนละเท่าไหร่ว่าสามร้อยโอ้ยไม่แม้นเดือนละพันเก้าร้อยบ่
โอ้
นี่ของคอยปะ มันไม่ใช่
เออแม้น คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กด
เขาสิไปรอเอาแต่จักยี่สิบจุดนี่
โอ้ยได้ละทายเอาแบบนี้เลย
แชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
ก็เลยก็ทายตายเอาเนาะ
ด้วยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
คุยเดียวก็ทาย
ขอบคุณมากค่ะ
ย่างเลาะ